จาก EP ที่แล้วนางเอกให้คำปรึกษากับยูริว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจนก็ควรที่จะจบแล้วก็ตัดมันทิ้งซะ เธอก็เลยทำตามนั้นค่ะ ตัดพระเอกทิ้งแล้วก็มาบอกเลิก ส่วนนางเอกก็ดีใจไปสิคะ เพราะเธอรู้ว่าแฟนของเธอได้ซื้อแหวนเพชรไว้ให้เธอแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในซีรีส์เกาหลี True to Love EP ที่ 2 กันเลยค่ะ ซีรีส์ได้ตัดมาที่ซางจินค่ะกำลังออกเดทกับสาวรุ่นน้องอยู่พอดี และก็พามากินข้าวที่ร้านอาหาร แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงจะต้องจองโต๊ะกันด้วยนะคะ สาวรุ่นน้องก็เลยโทรจองโต๊ะไว้อยากจะเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม แต่เผอิญตอนหน้าโต๊ะลงทะเบียนเธอกลับรับโทรศัพท์ค่ะ พนักงานก็เลยถามซางจินว่าจองโต๊ะไว้ไหมคะ ชื่ออะไรบอกหน่อยได้ไหมแล้วจะพาไปที่โต๊ะ ชื่อเหรอ น่ารักเกินไปมุ้ย อุ้ยอายสาวน้อยของพี่ล่ะพนักงานก็บอกว่าไม่ใช่ ตายแล้วแล้วน้องคนนี้ชื่ออะไรล่ะ ผลสรุปว่าการเดทครั้งนี้ก็จบลงเพราะว่าแม่สาวเจ้าเดินมาได้ยินพอดี ว่าตาคนนี้เนี่ยคบซ้อนหลายคนเหรอ ในเวลาต่อมาซางจินก็ได้มาหาพระเอก แล้วพระเอกก็เล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับยูริ ว่าวันนี้เขาโดนยูริบอกเลิก โดยที่พระเอกยังไม่ได้โชว์แหวนขอแต่งงานให้กับยูริ ซางจินก็เลยบอกว่านี่แกทำบ้าอะไรอยู่วะเนี่ยนั่งเศร้าเป็นหมาหงอย แกก็แค่โทรไปขอโทษยูริ แล้วก็เอาแหวนนี้ไปให้ยูริ พร้อมนั่งคุกเข่าแล้วก็พูดว่าขอโทษนะครับ แต่งงานกับผมเถอะ เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ พระเอกบอกว่าไม่กี่วันก่อนยูริยังดีๆอยู่เลย แล้วทำไมจู่ๆเธอถึงมาเล่นกับความรู้สึกของเขา ที่สำคัญเลยความสัมพันธ์ระหว่างผมกับยูริ ผมก็คิดว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะ ซางจินก็เลยบอกกับพระเอกว่าทำไมเขาถึงเห็นแก่ตัวขนาดนี้ ไม่ไปง้อเธอซะหน่อยเสียดายวันเวลาที่คบกัน จู่ๆพระเอกก็อารมณ์ขึ้นเลยสิคะ ว่ายูริเนี่ยด่าเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวในความสัมพันธ์ มันน่าโมโหชะมัด ทางด้านนางเอก เธอก็มานั่งดูซีรีส์เกาหลีกับน้องสาวของเธอค่ะ ที่ชื่อว่าโบมี ซึ่งฉากในตอนนั้นเป็นฉากที่พระเอกขอนางเอกแต่งงาน แล้วเธอก็วาดฝันไปไซใหญ่โตว่าเธอคือนางเอกในซีรีส์นั้น โดยที่มีจูวานเป็นคนขอเธอแต่งงาน อะไรมันจะสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะ ทางด้านเพื่อนของนางเอก เธอก็ดูซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันค่ะ กับแฟนของเธอ เธอเองได้ตั้งคำถามกับแฟนของเธอว่าแต่ทำไมพี่ไม่เคยขอฉันแต่งงานเลยล่ะ ถามกันปุบปับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย งานหยาบชะมัด เขาก็เลยแถจนสีถลอกไปสิคะว่าเขาเคยขอเพื่อนนางเอกแต่งงานแล้ว แต่ทว่าเพื่อนนางเอกกลับปฏิเสธ เธอก็เลยพูดต่อไปว่าแล้วนี่ไม่คิดจะขอก่อนที่ฉันจะเอ่ยปากเหรอ เขาก็เลยคิดในใจว่าอะไรวะเนี่ยไม่จบอีกเหรอ เขาก็เลยบอกต่อไปว่า เธอก็รู้นี่ ฉันพูดได้แค่สองคำว่าตกลงกับครับคำพูดนี้ทำเอาเพื่อนของนางเอกเกือบประหลอดแตกไปเลย ส่วนแฟนของเธอก็เลยเอ่ยปากถามเธอว่าฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย ไม่เลย ไม่มีสักนิด สักนิดเดียว ในเช้าวันต่อมานางเอกได้คิดถึงคำพูดของเพื่อนว่าเห็นจูวานซื้อแหวนที่ร้านเพชร มันทำให้นางเอกอารมณ์ดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ เช้านี้ช่างเป็นเช้าที่เหมาะเหม็งแล้วก็สดใสสำหรับเธอ และจูวานก็ได้โทรมาหานางเอกค่ะ บอกว่าตอนเย็นว่างไหมจู่ๆก็คิดถึงนางเอกขึ้นมา เธอก็เลยถามจูวานไปว่าทำไมจู่ๆปุบปับก็อยากเจอขึ้นมาล่ะ จูวานได้บอกกับนางเอกว่าก็ไม่รู้สิ ก็เขาอยากเจอนี่นา คราวนี้แหละ เธอก็เลยเตรียมตัวแต่งหน้าทาปาก เอาให้มันเช้งกระเดะก่อนที่จะไปทำงานแล้วก็นัดเจอแฟนค่ะ ทางด้านซางจินก็มาพูดกับพระเอกค่ะว่าเมื่อคืนมันเป็นวันที่โหดร้ายสำหรับฉันมากเลยนายรู้หรือเปล่า ซึ่งพระเอกก็บอกว่าผมทำอะไรเหรอ ผมจำไม่ได้เลยจำไม่ได้อย่างนั้นสินะ ใช่สิ ภาพนายคงตัดไปเลยนี่นา มาย้อนดูคืนวันนั้นกัน เขาดื่มจนมึนเมาแล้วก็แหกปากโวยวายว่าทำไมยูริต้องทิ้งเขาไป ทั้งๆที่เขารักเธอจะเป็นจะตาย ก็อกหักนี่นา ก็ประมาณนี้แหละ พระเอกก็เลยบอกกับซางจินว่าผมไม่เป็นอะไรเลยสักนิด แต่ความเป็นจริง พระเอกกินอะไรไม่ลง ที่เด็ดสุดเลยเห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังป้อนข้าวหน้าออฟฟิศเขาอยู่ พระเอกก็เลยรีบปรี่ไปไล่เลยค่ะ บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่พอรักกันสักหน่อยไปไป ขนาดประชุมก็ยังไม่สนใจประชุมเลยค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าอาการอกหักของแท้ ทางฝั่งด้านนางเอกนั้นวันนี้เธอก็มาอัดรายการวิทยุค่ะ และวันนี้ยูริก็ไม่ได้มาทำงานด้วยเพราะเธอลาป่วย ก่อนที่เธอจะเข้าไปดำเนินรายการวิทยุนั้น ผู้กำกับรายการก็เลยเรียกเธอมาคุยค่ะ เธอก็เลยขอโทษผู้กำกับไปสิคะ เพราะเมื่อวานเธอฟิวส์ขาดไปนิดนึง แต่ที่ไหนได้ผู้กำกับกลับชมเธอ ว่าเมื่อวานนางเอกดำเนินรายการดีมากๆ แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลย ฉายานี้น่าเหมาะกับเธอนะ เดโบราจอมล้ำเส้น และวันนี้คำถามจากแฟนๆ นั่นก็คือ เธอเชื่อใจผู้ชายคนนี้อย่างเต็มที่ แต่ผลตอบกลับมาก็คือ ผู้ชายของฉันนอกใจกับเพื่อนสนิท ตอนแรกฉันก็กะจะเลิกแล้ว แต่เขาร้องไห้อ้อนวอนฉันเพราะมันเป็นความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่สำคัญเลยเขาเป็นคนดีค่ะ แล้วก็ใช้ได้ด้วย แล้วถ้าฉันยกโทษให้เขาล่ะคะ เขาจะกลับมารักฉันเหมือนแต่ก่อนไหม และกลายเป็นแฟนที่เขารักที่สุดในหัวใจใช่ไหมคะ นางเอกก็เลยบอกว่าจะสปอยตอนต่อไปให้ฟังแล้วกันนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายหญิงจะระแวงและหมกมุ่นมากกว่าเดิม แรกๆ ฝ่ายชายก็จะรับได้ทุกอย่าง แต่พอนานๆไปเขาก็จะเริ่มนอกใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าคุณจับได้ฝ่ายชายจะทำยังไงนะหรอ คิดละสิท่าฝ่ายชายจะมาอ้อนวอนขอให้คุณยกโทษให้เขา เปล่าเลยค่ะทำไมนะหรอ เขาจะกลับบอกเธอว่า เธอทำให้ฉันเปล่าเปลี่ยว และเธอก็ไม่เคยไว้ใจฉันเลย เธอทำให้ฉันอึดอัดแทบหายใจไม่ออกเลยแหละ จากนั้นคุณจะทำยังไงนั่นหรอ คุณก็จะไปหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อหยุมหัวเธอ ราดน้ำใส่หน้าแฟนของคุณแล้วก็เลิกกัน สรุปง่าย ๆ ก็คือ การที่เขานอกใจคุณ มันก็คือสาเหตุหนึ่งที่เขาจะบอกเลิกคุณ ในเวลาต่อมาหลังจากที่นางเอกเลิกงาน จูวานก็มารับนางเอก พอเธอขึ้นไปบนรถ จูวานก็เลยบอกว่าไปเปิดประตูหลังรถให้หน่อยสิ ประตูหลังรถปิดไม่สนิท นางเอกก็เลยคิดในใจว่านั่นแน่สงสัยจะมีเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ขอแต่งงานตรงนี้ แต่ที่ไหนได้มันผิดถนัดสายถุงก๊อฟมันขัดล่องทำให้ล็อกประตูไม่ได้ จากนั้นจูวานเองก็พานางเอกไปที่โรงหนัง เธอก็คิดในใจว่าสงสัยจะฉายหนังขอแต่งงานละสิ เอาวะ ตั้งใจดูสักตั้ง แกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่ถ้าว่าจูวานนอนหลับค่ะ คนที่ดูทั้งเรื่องก็คือนางเอก หลังจากนั้นจูวานก็มาที่รูปปั้นอนุสาวรีย์ค่ะ นางเอกก็เลยคิดในใจว่าสงสัยจะไม่ขอแต่งแน่งานนี้ แต่ทันใดนั้นจูวานบอกให้นางเอกรอก่อน เอาว่างานนี้ถ้าหันไปคงจะเห็นแหวน ที่ไหนได้จูวานนั่งผูกเชือกรองเท้า ก่อนที่จูวานจะไปส่งนางเอกเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่ค่ะ ส่วนนางเอกก็มาค้นหาว่าแหวนอยู่ไหน แต่ผลสุดท้ายก็ไม่เจออะไร จูวานเลยพานางเอกไปส่งบ้าน นางเอกกำลังจะขึ้นบ้านจูวานก็เลยเรียก สงสัยจะให้แหวนตอนกลับบ้านมั้ง ก็ให้จริงๆนั่นแหละ แต่เป็นแก้วพลาสติก เอาไปทิ้งให้ด้วยนะ แต่จูวานก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะโทรหานะคืนนี้ทำเอานางเอกเซ็งสุดๆไปเลยค่ะวันนี้ เมื่อเธอกลับมาบ้านโบมีน้องสาวของเธอก็กำลังจะออกไปผับค่ะ ก็เลยขอเงินสดพี่สาวติดตัวไป เพราะบัตรเครดิตที่พี่สาวให้ไว้ มันมีวงเงินไม่พอสิคะ แล้วซีรีส์ก็ตัดมาที่ผับค่ะ ตอนนี้น้องสาวของนางเอกกำลังเต้นอยู่อย่างสนุกสนานเลยค่ะ แต่ถ้าว่าโบมีก็ไม่รู้เลยค่ะ ว่ามีคนแอบมองเธออยู่ แบบว่ารักแรกพบกันเลยทีเดียว เขาก็เลยเดินเข้าไปจีบโบมีค่ะ บอกว่าคุณคือนางฟ้าหรือเปล่าตกลงมาจากสวรรค์เจ็บไหม โบมีก็ถึงกับอึ้งไปเลยค่ะ มุกเนี้ยมันมุกโบราณนี่นา หลังจากนั้นเพื่อนของโบมีก็มาตามค่ะ แต่ทว่าเขาก็ไม่ลืมที่จะขอเบอร์โทรศัพท์โบมีเอาไว้ เพื่อนๆของโบมีก็บอกว่าหนุ่มบ้านนอกที่ไหนมาจีบเธอเนี่ย โบมีเลยบอกว่าแต่เขาก็ดูนิสัยดีนะ หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนๆของโบมีก็เลยชวนโบมีไปหาตัวท็อปค่ะหล่อรวยหรูสปอร์ตกรุงโซลผู้ชายคนนี้ล่ะค่ะ แอบชอบโบมีอยู่ แต่โบมีนั้นไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้สักหน่อย เธอจึงเลยขอตัวกลับ ส่วนทางด้านนางเอกก็รีบแต่งเนื้อแต่งตัวเลยค่ะ ก็เพราะว่าเธอนั้นรอแฟนของเธอที่จะโทรมา หรือว่ามารับไปดินเนอร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอเธอแต่งงานอะไรประมาณนั้น ตัดภาพมาที่ฝั่งโบมีกันบ้างนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าจะไปส่งเธอที่บ้าน แต่โบมีก็ปฏิเสธค่ะ ไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้ไปส่ง แต่ถ้าว่าเขาก็ตื้อตื้อไม่หยุดเลยค่ะ จนโบมียอมตกลงให้เขาไปส่งค่ะ ส่วนทางด้านตาทึมที่ขอเบอร์โบมีไปก็กำลังโทรหาจ่าอี ว่าจ่าเที่ยวให้สนุกเลย ตอนนี้ผมกำลังกลับบ้าน และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เขาเดินไปเจอโบมีพอดีตอนที่โบมีกำลังลงรถและผู้ชายคนนี้ตามตื้อเธอ โบมีได้ทะเลาะกับผู้ชายคนนี้ค่ะ เรื่องที่ว่าทำไมต้องเอาเกมกินเหล้ามามอมเหล้าเธอ แล้วก็คิดจะพาเธอเข้าโรงแรมแบบนี้ใช่หรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่าก็ที่เลี้ยงเหล้าไม่ใช่แบบนี้หรอ แล้วจะเอายังไงก็ว่ามาจะได้โทรยกเลิกห้อง เธอก็เลยเอาเงินปาหน้าผู้ชายคนนี้ไปเลยค่ะ บอกว่าเนี่ยค่าเหล้าจะได้จบๆกัน แล้วก็จะได้พ้นผู้ชายเฮงซวยอย่างนาย จากนั้นโบมีก็เดินจากไปค่ะ แต่เผอิญแต่เนี่ยตื้อไม่เลิกแต่ทึมเลยเข้ามาขวางค่ะ เอาดิ ถ้ามายุ่งกับโบมีก็วัดกันหน่อย เขาก็ไม่กล้าวัดกับตาทึมไงคะ จากนั้นเพื่อความปลอดภัยของโบมีเองตาทึมเนี่ยล่ะค่ะ ก็เลยตามส่งโบมีจนถึงป้ายรถเมล์บ้านเลย ส่วนฝั่งนางเอกนั้นก็แต่งตัวซะสวยเลยค่ะ เพื่อที่จะรอโทรศัพท์ของจูวาน แต่เขาเองก็ไม่โทรมาสักที ในเช้าวันต่อมาที่สำนักพิมพ์จินรีซางจินกับพระเอกกำลังทะเลาะกันเลยค่ะ ก็เพราะว่าจู่ๆพระเอกก็คิดขึ้นมาได้ไงคะ ว่านางเอกเนี่ยแหละคือตัวบ่อนทำลายความรักของเขากับยูริ เพราะว่ายูริได้ทำงานที่เดียวกับนางเอก และที่สำคัญเลยก็จะน่าได้รับคำแนะนำจากนางเอกแน่ๆ พระเอกก็เลยบอกซางจินไปว่าวันนี้เนี่ยแหละเขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้นางเอกปฏิเสธสัญญาของสำนักพิมพ์เขา เพราะเขาไม่อยากร่วมมือกับนางเอกเข้าใจไหม ส่วนทางด้านนางเอกและเพื่อนนางเอกก็มาที่สำนักงานพิมพ์ค่ะ ก็เพราะว่าวันนี้จะมาทำสัญญาเกี่ยวกับการเขียนหนังสือของนางเอกเล่มใหม่ เพื่อนของนางเอกก็ present เต็มที่เลยค่ะ ว่าเธอนั้นจะได้ร่วมงานกับอีซูฮยอก เขาเนี่ยเป็นรองประธานของบริษัทนี้ เขามองการไกลและมีความคิดที่ดี แล้วที่สำคัญที่สุดเขาก็เป็นแฟนตัวยงของนางเอกเลย ที่เพื่อนนางเอกพูดได้ถึงขนาดนี้ก็เป็นเพราะซางจินนั้นคือพี่เขยของเพื่อนนางเอก เมื่อทั้งคู่ได้มาถึงที่สำนักพิมพ์ นางเอกก็กำลังได้ยินคำชมจากพระเอกอยู่เลยค่ะ ว่าพี่เนี่ยดูหนังสือของเดโบรานะ ไม่เหมือนกันเลยสักนิดหลอกลวงสุดๆไปเลย เธอก็เลยเปิดประตูเข้าไปสิคะ แล้วก็ชี้แจงว่ารูปที่ถ่ายลงในนิตยสารหรือบทความนั้น มันขึ้นอยู่กับมุมกล้องและช่างถ่ายภาพค่ะ ไม่ใช่ว่าฉันหน้าเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเดโบรา ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ นี่คงจะเป็นการเจรจาแบบไฟลุกแน่ๆ การเจรจาได้เริ่มขึ้น พระเอกเลยบอกว่าคุณไม่ได้จบด็อกเตอร์ทางด้านความรักมาหรอกเหรอเนี่ย หรือว่าควรเรียกคุณว่าด็อกเตอร์การเดททั่วไป นางเอกก็เลยบอกว่าคุณเนี่ยหยาบคายดีแท้เลยนะคะ อาชีพของคุณก็คือโค้ชของการเดท แสดงว่าคุณต้องมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากเลยใช่ปะ แต่ถ้าว่าในความคิดของผมนั้นคุณไม่ค่อยมีเสน่ห์สักเท่าไหร่ เธอเลยบอกว่าเธอเป็นแค่โค้ชในการเดทเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ลงเล่นในสนามของความรักเข้าใจเปล่า งั้นก็แสดงว่าคุณไม่เคยมีประสบการณ์ในความรักเลย ดูจากปฏิกิริยาคนรอบข้างหรือสถิติ แล้วนี่จะเป็นโค้ชได้ยังไง มันคงไม่มีวันสำเร็จหรอก แล้วคุณคิดว่าผมจะร่วมงานกับคนอย่างคุณน่ะหรอ เอาแค่สถิติฐานข้อมูลมาวัดเรื่องความรัก ไม่มีประสบการณ์หรือเพดานบินในด้านความรักแบบนี้ก็ไม่ใช่มืออาชีพสักเท่าไหร่ เขียนเพ้อเจ้อไปวันหนึ่งสินะ แต่ก่อนที่สถานการณ์เจรจาจะเผ็ดร้อนไปมากกว่านี้ เพื่อนนางเอกและซางจินก็ได้ชวนพระเอกและนางเอกไปกินข้าว แต่ถ้าว่าก่อนที่พวกเราจะไปกินข้าวนั้น ซางจินอยากรู้ว่านางเอกจะตอบตกลงทำสัญญาร่วมมือกับสำนักพิมพ์เขาหรือเปล่า เธอก็เลยบอกว่า รอคำตอบฉันไว้ได้เลยค่ะ พอมาถึงร้านอาหาร ซางจินก็ได้ขอเบอร์นางเอก และเขาก็บอกให้พระเอกเมมเบอร์ของนางเอกไว้ด้วย ซึ่งพระเอกดูท่าทางก็ไม่ค่อยอยากจะเมมเบอร์สักเท่าไหร่ จากนั้นก็ต่อด้วยการร้องคาราโอเกะ เมื่อการสังสรรค์จบลง พระเอกและนางเอกก็ได้มารอแท็กซี่ที่หน้าป้าย นางเอกก็เลยถามพระเอกว่า วันนั้นที่คุณซื้อแหวนไปให้เธอแล้วหรือยัง เขาก็เลยบอกว่ายังไม่ให้เธอต่างหาก แต่อันที่จริงผมก็ว่าคุณก็มีแหวนเยอะแล้วนะ นางเอกก็เลยชูนิ้วนางให้ค่ะ ว่าฉันมีครบทุกนิ้วแล้ว เว้นนิ้วที่แต่งงานเนี่ยแหละ นางเอกก็เลยถามพระเอกว่าทำไมไม่ขอเธอแต่งงานล่ะทำไมไม่กล้าเอาแหวนให้ เขาก็เลยบอกว่าที่ไม่กล้าเอาแหวนให้นะเพราะผู้ชายมีความเขินอายและขี้ขลาดในเรื่องนี้ทำไมผู้หญิงไม่เอ่ยปากก่อนล่ะว่าอยากได้แหวน ผู้ชายไม่ได้รู้ความต้องการของผู้หญิงหรอกนะ นางเอกก็เลย get idea ขึ้นมาทันทีค่ะ ว่าเธอต้องไปหาแฟนเธอแล้วก็บอกว่าเธออยากได้แหวนแต่งงาน จูวานจะได้มาขอเธอแต่งงานสักที เมื่อนางเอกขึ้นรถกำลังจะส่งข้อความไปหาจูวาน โทรศัพท์ก็ดันสลับกับพระเอกอย่างนั้นแหละ พระเอกก็เลยโบกรถแท็กซี่ให้ตามรถนางเอกไป เมื่อแท็กซี่ได้มาส่งถึงจุดหมาย นางเอกก็เห็นรถของจูวาน แล้วเธอก็กำลังจะเดินเข้าไปหารถจูวาน แต่ทำไมอยู่ๆเธอถึงกลับชะงัก ทางด้านพระเอกที่ตามนางเอกมานั้น
กำลังจะเรียกนางเอกเลยว่าสลับโทรศัพท์
แต่ถ้าว่าเขาก็ไม่กล้า เพราะก็เห็นนางเอกหยุดชะงัก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน EP ต่อไปนะคะ